สวัสดีค่ะ ทุกคนคะวันนี้นะคะ น้ำอิงอยู่ที่สนามยิงปืน 333 คลอง 7 นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยน้ำอิงได้ปืนมาใหม่อีกแล้วนะคะ ปืนตัวนี้น้ำอิงก็ กัดฟันซื้อเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นปืนของนักกีฬายิงปืนที่จะต้องมีเป็นปืนที่แม่นนะคะ แล้วเป็นปืน high-end เกรดสูง เรียกว่า Limcat นะคะ เป็นขนาด.40 ขนาดมันจะใหญ่กว่า 9 มม. แต่ เล็กกว่า.45 นะคะ ที่น้ำอิงตัดสินใจซื้อ.40 เพราะว่า recoil มันน้อยกว่า.45 แต่แรงกว่า 9 มม. มันอยู่กลางๆ ก็เลยตัดสินใจซื้อ แล้วอีกอย่างน้ำอิงชอบ item ชอบปืนที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีกันนะคะ น้ำอิงจะชอบเก็บปืนประมาณนี้ เรามาดูที่ตัวปืนกันบ้างนะคะอันนี้น้ำอิงค้างสไลด์ไว้นะคะ สังเกตดูนะคะว่าศูนย์หน้าของเขานะคะ อยู่ติดกับลำกล้องปืนเลย ถึงแม้ว่าเราค้างสไลด์นะคะ ศูนย์ก็ยังอยู่ติดกับลำกล้องอยู่ ซึ่งน้ำอิงมองว่ามันเป็นข้อดีมากๆ เวลาเราสไลด์ถอย หลังนะคะ มันไม่กระดกตามนะคะ มาดูกันที่ไกปืน เดี๋ยวน้ำอิงจะลองเหนี่ยวไกให้ดูนะคะ ทุกคน มันนุ่ม มัน smooth มันลงตัวทุกอย่างเลย ด้วยความที่เขาออกแบบไกมาได้สวยงามนะคะ ดูเป็นสีทองนะคะ ตรงนี้นะคะก็แต่งสีทองนะคะ นี้มีโลโก้เนาะ ฝั่งนี้ก็บอกมาเลยนะคะว่าเป็น Limcat ตรงนี้ก็เป็นสีเงินนะคะ แต่งสีเงิน ปุ่มปลดแม็กนะคะ สีเงิน มีราง Picatinny ให้ด้วยนะคะ นี่ นะคะ เอาไว้เผื่อเราติดไฟฉายหรืออะไรก็ว่าไปเนาะ ตรงนี้ น้ำอิงจะลองมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่าขนาด.40 มันแตกต่างกับขนาดอื่นๆยังไง จะให้เห็นภาพนะคะ กระบอกแรกอันนี้เขาเรียกว่า 9 มม. อันนี้เป็น Beretta เนาะ ส่วนตัวนี้.40 นะคะ กระบอกที่ 3 อันนี้เป็นขนาด.45 นะคะ หรือ 11 มม. ทุกคนมาดูความแตกต่าง นี่ 9 มม. นะคะ มันก็จะ เล็กๆ ลำตัวของมันเนี่ยจะเล็กกว่าขนาด.40 นะคะ.40 จะอ้วนขึ้นมานิดนึง อวบๆนะคะ ส่วนหัวนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ ถัดมาก็เป็นขนาด.45 นะคะ.45 ก็อ้วนขึ้นไปกว่า.40 อีก หัวก็ใหญ่ขึ้น สำหรับเรื่องของแมกกาซีนนะคะ การบรรจุกระสุน 9 มม. ก็จะบรรจุลูกได้เยอะ ด้วยความที่ขนาดกระสุนเขามันเล็กนะคะ มันก็เลยบรรจุได้เยอะ ถัดมาขนาด.40 นะคะ ขนาดมันก็จะอวบขึ้นมา อ้วนขึ้นมา มันเลยทำให้บรรจุกระสุนได้น้อยกว่า 9 มม. หน่อยนึงนะคะ ต่อมาก็คือขนาด.45 นะคะ ก็บรรจุได้น้อยกว่า.40 นะคะ สรุปแล้ว 9 มม. บรรจุได้เยอะกว่า แต่ แรงปะทะน้อยที่สุด ส่วน.40 แรงปะทะน้อยกว่า.45 แต่จุลูกได้เยอะกว่า ส่วนขวาสุด.45 นะคะ แรงปะทะเยอะที่สุด บรรจุลูกได้น้อยสุด นะคะ ต้องบอกนะคะว่าร้านเทเวศเนี่ยเขาก็มีเจ้า Limcat เนี่ยหลายขนาดด้วยกัน ก็มีตั้งแต่ขนาด 9 มม. .40 แล้วก็.45 นะคะ แต่น้ำอิงเลือก.40 มานะคะ เพราะว่าน้ำอิงอยากได้มานานแล้วนะคะ และเป็น ของที่คนไม่ค่อยมีกันนะคะ น้ำอิงก็เลยชอบ <laughs> น้ำอิงจะมาลองนะคะ ยิงขนาด 9 มม. เทียบ recoil กระสุนให้ดูนะคะ ความแรงมันจะประมาณไหนเนาะให้ทุกคนได้ดูกัน
หมดแล้ว
อันนี้ก็คือขนาด 9 นะคะ recoil ก็กำลังดีนะคะ.40 นุ่มอะสไลด์อะไรนุ่มทุกอย่างเลย ขอเคลียร์ปืนก่อนนะคะ โอเค ต่อไป.45 สไลด์ยากนิดนึง อุ้ย
พอเคลียร์ปืน
โอเคค่ะ สรุปแล้วนะคะ recoil 9 มม ก็จะน้อยสุด รองลงมาก็จะเป็น.40 เยอะสุดก็จะเป็น.45 นะคะ feel นะคะ การยิงเนี่ย น้ำอิงชอบขนาด.40 ที่สุดค่ะ ไกปืนที่คมและนุ่มลงตัวทุกอย่างเลย น้ำอิงเป็นผู้หญิงเนาะ แรงมืออาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าผู้ชาย การสไลด์อะไรอย่างเงี้ยมันง่าย เรามาลองยิงเพจเหล็ก เรามาดูความแม่นกันนะคะว่าเจ้า Limcat .40 ตัวนี้จะยิงเพจเหล็กได้แม่นไหมนะคะ เพราะว่ามันเป็นปืนที่ใช้ในการแข่งขันยิงเร็วๆเนาะ มาลองยิงกันค่ะเพจเหล็ก เรียบร้อยค่ะ ยิงแม่นมาก ไกนิ่มมาก สำหรับวันนี้นะคะ น้ำอิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พร้อมกับเจ้า Limcat ขนาด.40 นะคะ ถ้าใครสนใจอย่าลืมนะคะ ลองไปดูที่ร้านเทเวศได้นะคะ เขามีหลายขนาดให้เลือกเลยเนาะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำอิงทำคลิปใหม่ๆออกมานะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ